รู้ไหมจ๊ะว่า oem กับ odm แตกต่างกันยังไง โรงงานแบบ oem นะครับ ที่เขาบอกว่าผลิต oem เนี่ยคืออะไร คือสมมุติว่าเป็นโรงงานผลิตครีม เป็นครีมที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่โรงงานมีอยู่แล้วแต่ผลิตเพื่อตีตาแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ของผู้ซื้อนะครับ โดยที่พอโรงงานมีมีตัวเนื้อครีมอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อครีม เป็นบรรจุภัณฑ์ เป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นที่โรงงานเขา set up ไว้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะตัวผู้ซื้อเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แค่ติดแบรนด์ของตัวเองนะครับ แต่เนื้อครีมเนี่ยเหมือนกับท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ ส่วนโรงงานที่ผลิตแบบ odm นะครับ เป็นการผลิตที่ตัวผู้ผลิตกับผู้ซื้อนะครับ คิดร่วมกันช่วยกันปรึกษากันว่าเราจะทำสินค้ายังไงออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบเนื้อปรับสูตรใหม่เพื่อให้ครีมใช้ดี เพื่อให้ครีมมีความแตกต่างกับท้องตลาดทั่วไปนะครับ การออกแบบแพคเกจจิ้ง การออกแบบโลโก้ การคิดชื่อแบรนด์นะครับ ตัวโรงงานกับผู้ซื้อเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันทำนี่คือ odm นะครับผม ข้อดีข้อเสียของ oem คืออะไรนะครับผม ข้อดีของมันอย่างแรกเลยนะครับ เจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เหมาะกับเจ้าของแบรนด์ขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มต้นทำแบรนด์นะครับ ลงทุนน้อย แล้วก็ตัวโรงงานผลิตเนี่ยก็จะให้คำปรึกษานะครับ คอยให้คำปรึกษาเรื่องการผลิตเนี่ยเป็นอย่างดี แต่ข้อเสียของมันสินค้าจะเหมือนเหมือนกับแบรนด์ท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ เพราะไม่ได้เป็นการพัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่ มาดูข้อดีข้อเสียของ odm กันบ้างนะครับทุกคน odm นะครับ ข้อดีของเขาก็คือ สินค้านะครับมีความแตกต่างจากในท้องตลาดทั่วไปนะครับ มีการคิดค้นพัฒนาสูตรใหม่นะครับ โดยการคิดค้นเนี่ยจะคิดค้นร่วมกันนะครับ จากผู้ผลิตและผู้ซื้อนะครับช่วยกันนะครับผม ตัวผู้ผลิตเนี่ยจะให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับ ในการคิดออกแบบพัฒนาสูตรใหม่ๆเนาะส่วนข้อเสียของมันก็คือใช้ทุนสูงกว่านะครับผมใช้ทุนสูงกว่า oem